พายวิจิตราค่ะ ข้างล่างกรอบๆหน่อยข้างบนนิ่มๆแล้วไส้แน่นจริง อบสุกปุ๊บใส่ถาดโชว์หน้าร้านทันที มี สิบสี่ ไส้สั่งไปเลยสิบสี่ ชิ้น แต่แดนข้างหลังกิฟค่ะ อันนี้คือร้านพายวิจิตราค่ะ ซึ่งอยู่คู่ถนนสัมมากรมากว่า สามสิบ ปีค่ะ ที่นี่เขาเด่นมากเรื่องพาย แป้งเนี่ยบางบางส่วนไส้เนี่ยก็แน่นมากๆ คือตอนนี้ไปแอบดูมาแล้ว น่ากินทุกไส้ เดี๋ยวเราไปสั่งกันเลยจ้ะ มาลุย คุณพี่จ๋าเอาเป็นพายลูกตาลสองพายข้าวโพดสอง ผักโขมหนึ่งพายไก่สอง พายเห็ดหนึ่งหมูแดงหนึ่งแฮมสองแกงเขียวหวานหนึ่งซึ่งทุกชิ้นนะคะ ราคาแค่ สามสิบ บาทจ้า แล้วหลายคนแบบเฮ้ย เอาไปจะรู้ไหมว่าแต่ละไส้หน้าตาเป็นไง เขาทำแบบว่าเป็นสัญลักษณ์เอาไว้ที่ข้างหน้าเลยสองขีดแบบนี้นะคะ นี่คือไส้เห็ด อ่า ถ้าเป็นสองขีดมีไขว้แบบนี้นะ คือไส้ผักโขม อันนี้คือกล่องไซส์ใหญ่สุดใช่ไหม ก็คือ สิบสอง ชิ้น แล้วเขาก็จะมีกล่องที่เริ่มต้นที่ สอง ชิ้นค่ะ สอง ชิ้น สี่ ชิ้น หก ชิ้น เก้า ชิ้น สิบ ชิ้น แล้วก็ สิบสอง ชิ้นแบบนี้เลย แต่แนะนำว่า สิบสอง ชิ้นไปเลยค่ะ เพราะว่ามันอร่อยไง แต่แดนอุ้ยสีเหลืองทองมาก นี่ ไส้ลูกตาลค่ะ นี่แป้งบางมาก แบบไม่สามารถวัดได้อะขนาดคือมิลลิเมตรเลยอะแล้วลูกตาลแน่นมากทุกอนูอืมอันนี้คือไส้ไก่ น่ากินมาก มาชิมกันดีกว่า อืม อร่อยอ่ะ แป้งบางจริงเลยทุกคน ข้างล่างกรอบๆหน่อยข้างบนนิ่มๆแล้วไส้แน่นจริง นี่ไส้หมูแดง บอกเลยว่าทุกชิ้น ทำสดใหม่ทุกวันค่ะ คือจะบอกว่าถาดหน้าร้านไม่เคยต้องว่างอะทุกคน เขาอบหลังร้าน อบสุกปุ๊บ ใส่ถาดโชว์หน้าร้านทันที เออ ใครมาบอกเลยได้กินทุกไส้แน่นอน แต่แดน นี่ไส้ข้าวโพด บอกเลยนะว่าบีทุกชิ้นไม่มีผิดหวังเลย แน่นทุกชิ้น อืม ไส้ข้าวโพด เมื่อกี้เราลองเป็นไส้ขาวใช่ไหม อันนี้ไส้หวาน ไส้ข้าวโพดก็คือยืนหนึ่งมาก เหมือนกินซุปครีมข้าวโพดทุกคนแต่เป็นครีมที่แบบเข้มข้นมากๆ คือหอมมาก ต้องสั่งอีกแล้วอันเนี้ยทุกคน มี สิบสี่ ไส้สั่งไปเลยสิบสี่ ชิ้น นอกจากพายที่ว่าเด็ดและต้องสั่งนะคะ ก็ยังมีเป็นชิฟฟ่อนคุกกี้ แล้วก็ขนมปังที่แบบมีไส้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็มีขนมอีกเพียบเลย ถ้าใครอยากจะมาลองชิมมาลองทานนะคะ มาเลยค่ะ ที่ร้านพายวิจิตราค่ะ รามคำแหง หนึ่งร้อยสิบสอง จ้า กด subscribe YouTube เปรี้ยวปากด้วยนะ